Welcome back to the channel. Today we're diving into a full review of the 2025 Ford Everest, an SUV that's b e e n t u r n i n g h e a i t a i t w i t s bold design, impressive performance, and packed interior features. Whether you're looking for a family-friendly vehicle or an off-road companion, the new Everest might just be the perfect fit. So, let's break it down. Starting with the exterior. The 2025 Ford Everest has taken a hard leap forward in terms of design. It now sports a more aggressive and rugged look, with a wider s t a n c and a commanding presence on the road. The front grille has been redesigned, giving it that bold Ford DNA with a chrome finish that stands out. LED matrix h e a d l i g h t and c s h a p e the y t i m e running l i g h t a d a premium touch, while offering better visibility at night. The side profile is clean. วิดโปรโนนมิลอะเชสและ20อินทรีย์วิวที่ไม่เพียงรูปดีแต่ยังสัญญาไว้ความทนทานในการหมุนที่ด้านหลัง The Everest ตัวเลือกที่ดีที่สุดและประตูที่มีคุณภาพสูงทำให้มันเป็นรูปแบบที่ทันสมัยและมัสกูลาร์ภายใน The Everest ให้ความสะดวกสบายและไฮเทคในอุตสาหกรรมที่มันรู้สึกเหมือนเป็น SUV พรีเมียมมากกว่ารถอุตสาหกรรมวัสดุที่ใช้เป็นแบบนุ่มที่ทุกที่ที่เหมาะสม with contrast stitching t h as t a a touch of sophistication. The centerpiece is a massive 12-inch vertical touchscreen that controls everything from navigation to climate. It's powered by Ford SYNC c a system, which is fast, intuitive, and s u p p o r t wireless Apple CarPlay and Android Auto. You also get a fully digital 12.4-inch instrument cluster that can be customized based on your driving needs. The seats a r e Plus n d supportive. แอนด์เดอะเซคันด์แอนด์เดอะโอลด์อ็อฟเฟอร์เพลนตี้ออฟลีกลูเมกคิ่งลองไร่มอร์คอม포เทเบิลฟอร์เอเวอรี่วันแท้ฟ้าโซแอนด์เอเวอเรเบอร์พานอรามิกซันรูฟแด็ตเรียวลี่โอเพนอัพเดอะสเปซเวนอิดคัมทูเพอร์ฟอร์แมนเดอร์สองพันยี่สิบห้าเอเวอเรสต์ดัสเอ็นไดซ์แอปไพร์อันเดอร์เดอะฮูดยูแอนด์ชูสบีทเวนเอสองจุดศูนย์ลิตรบีเทอร์โบดิเซลเอนจินหรือเอมอร์พาวเวอร์ฟูลสามจุดศูนย์ลิตรวีหกเทอร์โบดิเซลเดพันดิงออนเดอะวาริเอนเดอะวีหก ดิลิเวอร์อิมเพรสชีฟท็อกแอนด์เอฟฟอร์เลสแอคเซลเลเรชันเวทเตอร์ยูโอเวอร์เทคกิ้งออนเดอะไฮเวย์ออร์คลิมบิงออฟสเตปเทรลเดอะซิปสปีดออโตเมติกทรานส์มิชันเชื่อมสุ่มลี่แอนด์เดอะอินเทลเลเจนซ์ซีดับเบิลยูดีซิสเต็มวิดซีเล็กติเบิลไดรฟ์โหมดเอสเม้นเดอะเอเวอเรสต์อัดอัพอิสิลีทูวอตเอเวอร์เทรนเนียร์ยูเฟชิงบีอีสนอแซนออร์ร็อคกี้แพดเดอะซูสเพนชันแฮส์เอ็ดสโวล์บีนอิมพรอฟฟ์ฟอร์เบเตอร์ไรท์คอมฟอร์ตเมค Let's talk pricing. Depending on your region and the variant you go for, the 2025 Ford Everest starts around 55,000 and can go up to about 75,000 for the Full y Loaded Platinum Edition. It's a bit on the higher side, but considering the f e a t u r e performance, and overall versatility, it offers solid value for money. So that's a wrap on the 2025 Ford Everest with i t bold styling. เทคแพ็กเกจอินเทอร์ ier แอนคาร์บูเบิลเพอร์ฟอร์แมนซ์อิดส์เคลียร์ดัตฟอร์ดแฮสต์ฟูดซีเรียลดอทอินทูวอตโมเดลเอสยูวีบูเลอร์วันเลตมีโนวอตยูติ้งอินเดอะคอมเมนต์ด้านล่างบูดยูพิกเดอะเอเวอเรสต์โอเวอร์อิดไรว้าวดอนฟอร์กเกตทูไลค์ซับสครายป์แอนฮิตแดชเบลล์โซยูเนเวอร์มิสแอนอัปเดตแคตยูอินเดอะเน็กวัน